หลายประเทศก็กังวลนะคะกับการที่ไทยส่งตัวชาวอุยกูร์กว่า สี่สิบ คนกลับประเทศจีน แล้วบอกว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ในไทยเนี่ยให้ระมัดระวังเถอะตามจุดเสี่ยงต่างๆ อาจจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสถานทูตจีนประจำประเทศไทยไปจนถึงทางด้านของเอ่อเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะท่านรองผบตรเองเนี่ยนะก็มีการนำภาพนำคลิปเนี่ยมาเผยแพร่แล้วว่าทางการของไทยเนี่ยได้ไปติดตามดูฮะว่าชาวอุยกูร์เนี่ยกลับคือสมัครใจถูกไหมฮะคุณกูกุ๊กฮะและที่สำคัญก็คือได้ไปเจอบ้านกลับไปเจอบ้านกลับไปเจอครอบครัวอยู่ดีมีสุขเพราะว่าได้มีการติดตามไปตลอดและรวมไปถึงว่าทางสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ก็บอกว่าไม่ใช่แค่ไปดูตอนนี้นะเดี๋ยวสักสิบห้าวันสามสิบวันเราจะกลับไปดูอีกดูว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยนะฮะชาวอุยกูร์กลับไปเนี่ยอยู่ดีมีสุขมีปัญหาไหมอย่างที่หลายๆฝ่ายอาจจะมีความเป็นห่วงแต่แน่นอนเราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโอ้โหประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศโลกตะวันตกนี่ออกแถลงการประณามไปจนถึงทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรนะทางด้านของเอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์แล้วก็อย่างเช่นหลายๆประเทศที่ออกเตือนประเทศไทย
อืม พวกนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายค่ะ
ถูกต้องฮะคำถามสำคัญคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือว่า ไทยเราตอนนี้นอกเหนือจากเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้ว
ค่ะ
เรากำลังอยู่บนสมรภูมิระหว่างสหรัฐกับจีนหรือเปล่า
อืม
เออเพราะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็มีการตอบโต้ทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะที่มีการแถลงการประณามกรณีที่ไทยเนี่ยนะฮะส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่จีนโดยจีนบอกว่าทำไมสหรัฐมายุ่งกิจการภายในอะไรของจีนแล้วมายุ่งอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะประเด็นนี้มีหลายมิติที่ต้องดูแต่วันนี้สิ่งที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นก็คือว่ามิติในเชิงมหาอำนาจคนบอกว่าตอนนี้ไทยเราอะโอ้ล่ะเราทำตามหนังสือที่จีนเขาขอมาเราต้องปฏิบัติตามที่จีนเขาขอแต่ในขณะเดียวกันสหรัฐประณามสิ่งที่ไทยกระทำก็คือการส่งชาวอุยกูร์กลับไป
ประนามค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะหลายคนพยายามตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้จะกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวที่บ้านเราไหมเพราะว่าหลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงความปลอดภัยแล้วค่ะ
อืม